สวัสดีค่ะ จากเพจบ้านเหรียญโปรยทานนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะคะ ที่สัญญาไว้ว่าจะมาสอนวิธีการพับลูกเต๋าแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ตามคำสัญญาเลยนะคะ และพระเอกกับนางเอกของเราวันนี้ก็คือ ริบบิ้นเบอร์สอง สีขาวกับสีชมพูบานเย็นนะคะ อย่างนี้นะคะ ตัดความยาวโดยประมาณนะคะ อ่า สิบสอง นิ้วนะคะ ก็คือหนึ่งไม้บรรทัด อ่า ทีนี้เราจะเริ่มมาพับกันนะคะ โดยตัดปลายของริบบิ้น อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นเฉียงแบบนี้ แค่ฝั่งเดียวนะคะ ลืมบอกเลยวันนี้เราก็จะใช้สี่เส้นเหมือนเดิม สี่เส้นนะคะ เป็นสีขาวสอง แล้วก็สีชมพูบานเย็นสองนะคะ ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วอีกด้านหนึ่ง ก็จะยังเป็นเหมือนเดิมคือเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ให้เราหยิบสีสองสีขึ้นมาก่อนนะคะ สีขาวกับสีชมพูบานเย็นขึ้นมาก่อน ทีนี้ให้เอาสีขาวนะคะ วางไว้ด้านบนสีชมพูแบบนี้นะคะ และก็เอาสีชมพูนะคะ พับทับกับสีขาวแบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็เอาสีชมพูนะคะ พับกลับไปแบบนี้ พับกลับไปนะคะ แล้วเอาสีขาวพับลงทับสีชมพู แบบนี้ และพับสีชมพูขึ้นด้านบน ทับตัวมันเองนะคะ แล้วล็อกริบบิ้นโดยการนำสีขาวสอดใส่ช่องนี้ อ่า พอพับแล้วจะได้ช่องนี้มานะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ อือฮึ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ทำอีกเส้นหนึ่ง วางเส้นนี้ไว้ก่อน ทำอีกหนึ่งเส้น อ่า เมื่อกี้ยังไง เอาสี เอาสีขาวไว้ด้านล่าง อ่า ทับสีชมพูนะคะ แล้วก็พับ สีชมพูทับไป สีขาวพับลงมานะคะ และเอาสีขาวพับขึ้น และล็อกริบบิ้นนะคะ จะได้แบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก คือ ให้นำสี สีนี้สีชมพู สีขาว แล้วเราก็เอามาสลับกันนะคะ เป็น สีขาวชมพู และเอาเส้นด้าน ขวามือนะคะ วางทับเส้นซ้ายมือ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ เราจะเอาสองเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ขัดกัน ให้เอาเส้นแรก นะคะ วาง ขัดไปด้านหลังของเส้นสีขาวนะคะ แบบนี้ ขัดไป อืม มันก็จะจับยากหน่อยนะคะ แต่ก็ ค่อยๆหัดจับไป อาจจะหลุดบ่อยบ้างอะไรบ้าง จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทับ ด้านหลังเส้นสีขาว ทีนี้ให้มาสานอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งขวามือนะคะ ให้เอาขัด ด้านหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วขัดกับเส้นสีชมพูเหมือนกันด้านหลัง จะได้เป็น แบบนี้ ขัดกันแบบนี้นะคะ อ้อมด้านหลัง เอ่อ มาด้านหน้าเส้นแรก แล้วก็อ้อมด้านหลังเส้นที่สองนะคะ ต่อไปเส้นถัดไป ก็ดู ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ ซ้ายมือให้เราเอาสีขาว ขัดไปด้านหลังสีชมพู โดยดันสีชมพูขึ้นมาหน่อยมันจะได้ไม่ยับนะคะ อ่า เป็นแบบนี้ ตอนนี้เราขัดไป ตอนนี้จะ เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ต่อมา อ่า เส้นซ้ายมือนะคะ เอาเส้นสีขาวขัดด้านหน้า มาด้านหลัง แบบนี้นะคะ ก็ดึงพอให้มันอยู่ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องดึงแรง ทีนี้มาด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือเหมือนเดิม เอาเส้นสีชมพูเส้นแรกนะคะ ขัดไปด้านหลังสีขาว อ่า ทางขวามือ เอาเส้นสีชมพูขัดมาด้านหน้า และอ้อมไปด้านหลังเส้นสีชมพู จะได้เป็นจะคล้ายๆเริ่มจากคล้ายๆสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ทีนี้เราขัดไปอีก จริงขั้นตอนนี้ก็สามารถใส่เหรียญได้เลยนะคะ อันนี้เหรียญบาท ใส่เลยนะคะ ใส่ตอนนี้เลยก็ได้ ต่อมาเราขัดถึงไหนแล้ว ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือเหมือนเดิมเลย จับสีขาวขัดมาด้านหลังสีชมพู อ่า เป็นแบบนี้นะคะ ขัดมาด้านหลังสีชมพู ต่อมา ด้านขวามือ เอาสีขาว ขัดด้านหน้าสีชมพู แล้วอ้อมไปด้านหลังสีขาวนะคะ อย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย จะเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เราทำทั้งหมด ขัดกันหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่รอบแล้วนะคะ ทีนี้ขัดอีกรอบนึง แต่จริงๆคือเราจะขัดกี่กี่รอบก็ได้นะคะ จะขัดไปกี่รอบก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะอยากได้ความแน่นประมาณไหน อันนี้น้อยหน่าจะขัดรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือดูจากเส้นซ้ายมือก่อน ก็จะเอาสีชมพูขัดด้าน หลังของสีขาวนะคะ อ่า มาเส้นด้านขวามือบ้าง เอาสีชมพู ขัดมาด้านหน้าสีขาว อ้อมไปด้านหลังสีชมพูค่ะ จะได้ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็ จะเริ่มดึงให้มันแน่น จริงๆมันแน่นประมาณนี้ก็ ก็พอใช้ได้แล้วอะค่ะ อืม ประมาณนี้ก็ ดึง ดึงทีละเส้น แต่ว่าอย่าไปดึงแรงมาก ถ้าดึงแรงมากมันอาจจะ ตรงมุมมันก็จะพังนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มเก็บ เก็บริบบิ้นแล้วนะคะ เอาเส้นไหนก่อน อ่า เอาเส้นสีขาวนี้ก่อนนะคะ ขัดเส้นตรงนี้ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปใต้นี้อย่างนี้นะคะ ขัดเส้นนี้ก่อนเลย มันจะได้อยู่ อืม จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือ เราจะ ขัดเส้น สีชมพูก่อนนะคะ เราจะขัดขัดเส้นสีชมพูนี้ก่อน โดยขัด ผ่านช่องนี้นะคะ เป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้มันก็จะไม่หลุดแล้ว มันก็จะง่ายขึ้นเวลาเราเริ่มขัดกับอ่าเอาเส้นอื่นขัดไปนะคะ ทีนี้ให้เราเริ่มเก็บเก็บริบบิ้น ก็คือให้เราขัดไปตามเส้นที่มันสามารถสอดได้เลยนะคะ อ่า อย่างเส้นสีชมพูนี้นะคะ จริงเส้นไหนก็ได้เนาะ ก็ขัดไปตามนี้เลย ช่องนี้มันเฉียงมาทางนี้ แล้วก็ขัดตามไปเรื่อยๆ อืม นี้นะคะ ขัดไปจน ริบบิ้นมันเกือบจะหมดแล้วนะคะ เสียดายริบบิ้น อ่า เส้นนี้บ้าง ขัดไป ขัดไปนะคะ แบบนี้ อ่ะ สองเส้นแล้ว เหลือสีขาว สีขาวขัดตรงนี้บ้าง อือฮึ อ่ะ สีขาวเส้นสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ลูกตะกร้อ สองสีนะคะ เหรียญก็จะอยู่ข้างใน เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้ให้เราตัดริบบิ้น ตัดริบบิ้นที่เกินยังเกินอยู่ออกนะคะ ปึ๊บ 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 ได้แล้วนะคะ ลูกเต๋าสองสีขัดกัน ค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ ลองหาริบบิ้นมาทำดูนะคะ สำหรับวันนี้เพจบ้านเหรียญโปรยทานก็ จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกบ่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ